สวัสดีครับผม ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว gadget ตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนเลย ตัวนี้คือ LED Batminton นะครับผมเป็นลูกแบตแบบที่มีไฟแวบๆในตัวนะครับ ก็สำหรับเอาไว้ตีตอนกลางคืนนะครับ จะเล่นได้คล่องตัวมาก ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมว่าเวลาเล่นตอนกลางคืนจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ ก็ ตัวลูกแบตนี้จะมีไฟทั้งหมด อ่า จะมีบรรจุมาในกล่องทั้งหมดนะครับสี่อัน ก็จะมีตั้งแต่ ไฟ นี่ อันนี้สีฟ้านะครับ เก็บไว้ นี่เป็นสีแดง มีอีกมีอีกครับมีอีก เสียงรถอาจจะดังไปหน่อยนะครับ นี่เป็นสีเขียวครับ ก็ นี่อันนี้จะเป็นทีเด็ดเป็นทีเด็ดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีได้ครับ เดี๋ยวเราจะตีลูกนี้กัน นี่ครับ เอาวันนี้เลยนะครับ ไปถ่ายข้างๆครับ
นี่นี่ติดกำแพงนี่
ก็คลิปนี้คงต้องบอกว่าเป็นการรีวิวแบบบ้านๆ <laughs> นะครับ ไม่มีอะไรเลย ก็ตีให้ดูแค่นี้สนามเสนอเลยไม่มีก็ลูกแบตนะครับสำหรับตีตอนกลางคืนตัวนี้ก็ คิดว่าใช้ได้นะครับผมแต่ตรงนี้มันจะมีไฟเพราะว่าลองไปถ่ายที่มืดๆแล้วมันมองไม่เห็น ก็ถ่ายที่สว่างๆให้ดูแล้วกันแต่ว่าเล่นตอนกลางคืนได้ครับผม อันนี้รับประกันเลย ซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วย มีสี่ลูก ใครที่สนใจนะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมใครที่ชอบตีแบตแต่ไม่มีเวลาเล่นตอนกลางวันนะครับ ก็ ถามเข้ามาทางเพจ GadgetDoor ได้เลย ก็ยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิว LED Batminton เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ